สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะกับ Thor Auto สาขาหนึ่งของเรานะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถสต็อกที่สาขาหนึ่งกันบ้างว่ามีโฉมไหนรุ่นอะไรหน้าตาแบบไหนกันบ้างนะคะคลิปที่แล้วพาไปบุกโกดังเก็บรถที่สาขาสองมาแอร์ใครที่ยังไม่ดูนะคะย้อนไปดูได้เลยนะคะรถที่นั่นจะมีหลายหลัก segment ให้ได้เลือกมากมายเลยนะวันนี้พามาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะกับ Thor Auto สาขาหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะรถที่สาขานี้หลักๆเลยจะจอดเป็นรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้ดูกันว่ามีรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับใครเนาะที่หารถใช้งานนะคะบอกได้เลยว่ามาจัดกับเราที่ Thor Auto ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะการันตีรถสวยโครงสร้างเดิมให้ด้วยนะคะก่อนอื่นก่อนใดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทีมงาน Thor Auto ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยนะเริ่มจากด้านนี้ก่อนเนาะอ่ะ นี่นะคะถัดมาด้านนี้นะสำหรับแถวนี้นะคะพี่ๆจะเป็นรถเก๋ง D segment ซะส่วนใหญ่เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ตัว Honda Civic แล้วก็รามตรงนู้นจะไปอ่าเป็นส่วนตัว Camry นะคะ Camry ของเราก็จะมีตั้งแต่ตัวสันดาปเนาะน้ำมันล้วนแล้วก็จะมีเป็นตัวไฮบริดเลยนะคะถ้าเป็นตัวน้ำมันนะคะจะมีเริ่มต้นที่ปี สิบเจ็ด ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะรถจอดอยู่ที่สาขานู้นแต่ว่าที่สาขานี้นะคะจะได้เป็นปี สิบเก้า ขึ้นไปจะเป็นโฉม All New นะคะราคาเริ่มต้นแค่ประมาณ ห้าแสน กว่าๆนะคะถ้าเป็นตัวไฮบริดราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองนะคะบอกได้เลยว่าสวยและดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะเครดิตดีประวัติดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะออกรถที่ Thor Auto ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะอนุมัติง่ายรู้ผลไวแล้วก็ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้บางเคสใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วถัดมาด้านหลังจากตัว Camry นะคะตรงนี้ก็จะจอดเป็นในส่วนตัว Altis นะสำหรับ Altis ของเรามีทั้งเป็นโฉม Minor Change แล้วก็เป็นโฉม All New นะคะสำหรับที่ตั้งอยู่ข้างหลังเนี้ยจะเป็นโฉม All New และโฉม All New จะมีตั้งแต่ปี สิบเก้า ขึ้นไปราคาบอกเลยว่าเบามากๆนะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคา สี่เก้าเก้า นะคะเป็นรถปี ยี่สิบ ใครชอบถูกใจมาจัดได้เลยนะคะสำหรับโฉม All New ได้แอร์หลังมาแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนตัวแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะภายในเป็นโทนสีดำเรียบร้อยเนาะสำหรับโซนนี้ที่จอดอยู่ก็จะเป็นในส่วนตัวกระบะนะคะกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้อันนี้จะเป็นโฉมค่ายของ Toyota นะคะมีตั้งแต่ตัว E นะคะตัว Entry แล้วก็ตัว Mid เลยนะคะถ้าเป็นโฉมหน้าหล่อของเรานะคะมีในสต็อกประมาณ ยี่สิบ กว่าคันเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถปี สิบแปด ถ้าเป็นปี สิบเก้า นะคะราคาจะเริ่มต้นที่ ห้ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถัดมาสำหรับโฉมหน้าใหม่นะคะโฉมหน้าใหม่อย่างคันนี้จะเป็นตัวมิดทั้งสองคันเลยนะคะสิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาก็จะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วก็มีหน้าจอกล้องหลังให้นะคะอย่างสองคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไปเป็นเกรดรุ่นตัวมิดเกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงนะคะราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครชอบนะสำหรับเกรดรุ่นตัวมิดจัดได้เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่หารถเจ็ดที่นั่ง thorauto ก็มีให้เหมือนกันนะคะอย่างคันนี้ isuzu Mu X นะคะได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไปราคาบอกเลยว่าเบามาก แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะหรือใครอยากได้เป็นพวก Fortuner หรือ Pajero มีให้ได้เลือกอีกนะคะแต่รถจะจอดอยู่ที่สาขานู้นหรือใครนะคะชอบแบบค่าย Honda นะสำหรับรถเก๋งนะคะเราก็มีให้ได้เลือกเหมือนกันสำหรับ Honda ของเรามีตัว City นะคะแล้วก็ตัว Civic Civic จะมีสองโฉมก็คือเป็นโฉม เอฟ ซี แล้วก็ตัว เอฟ อี นะคะบอกได้เลยว่ามีทุกสีทุก segment ให้ได้เลือกกันอย่างคันนี้นะคะน้อง City น้อง City พันโบตัว S นะคะราคาดีมากเลย สี่แสนเก้าพัน บาทคันนี้ rate ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะนี่ rate ผ่อน เจ็ดพัน นะคะได้ City พันโบไปใช้เลยแล้วก็ได้ปีใหม่อย่างปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะชอบถูกใจ โทรมาด่วนนะคะมาด้านหลัง สำหรับ Civic นะคะ เอฟ ซี โฉม เอฟ ซี มีให้ได้เลือกหลายคันด้านหน้าก็ เอฟ ซี คันนี้ก็ เอฟ ซี นะคะมีสีเทาดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินให้ได้เลือกนะคะชอบสีไหนจัดไปได้เลยทั้งตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะคะอย่างคันนี้เป็นตัว E ราคาแค่ห้าหนึ่งเก้าเองนะคะหายจากป้ายแดงไปแบบหลายแสนมากๆป้ายแดงมันจะอยู่ประมาณแปดปลายๆนะคะแปดปลายๆแล้วก็คันนี้ราคาหายไปเยอะเลยเหลือที่ห้าหนึ่งเก้าเลทผ่อนฟรีดาวแค่ เก้าพัน พี่ได้ขับ Civic หล่อๆไปเลยนะคะ ไปไปกันต่อ อ่ะ City นะคะ City Hatchback ทรงแบบ Hatchback ห้าประตูนะคะประตูเปิดได้นะคะคันนี้ราคาดีมาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัว อาร์ หนึ่งจุดศูนย์ พันโบเหมือนกันนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่า เขาแบบปรับเครื่องยนต์มาให้แบบประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ได้ในส่วนตัวเทอร์โบทำให้อัตราการเร่งยังคงดีอยู่เหมือนกันนะคะเร็วแรงแซงทางโค้งได้เนาะเดี๋ยวพาไปดูภายในคร่าวๆไหมสำหรับคันนี้ใครที่แบบว่าหารถคันแรกใช้งานนะคะหารถคันแรกใช้งานเน้นแบบฟรีดาวน์ผ่อนสบายคันนี้ตอบโจทย์นะคะรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เพราะคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทและออปชั่นที่ได้มาบอกเลยว่าเกินคุ้มกับ rate ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะคะได้พวงมาลัย multi แบบนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกได้แล้วก็มีหน้าจอกล้องหลังแอร์ปรับออโต้ครบเลยได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มแล้วเบาะด้านหลังพับเก็บได้อ่ะเดี๋ยวพาดู นี่นะคะเบาะด้านหลังพับเก็บได้แบบนี้เลย รถทุกคันนะคะ การันตีโครงสร้างสภาพก็จะได้แบบเนียบๆประมาณนี้เลยนะคะ ได้เนียบๆประมาณนี้เลยเนาะอ่ะแต่ไปต่อกันที่คันหนึ่งเนาะ กลับมาที่ค่าย toyota นะคะสำหรับใครที่แบบว่าหารถเลทผ่อนชิวๆประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะนี่นี่เลย นี่เลย มีให้ได้เลือกหลายคันมากๆนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลทผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน นิดๆ ซึ่งเลทผ่อน ห้าพัน นิดๆเนี่ยลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะสำหรับ Vios ก็จะมีตั้งแต่ตัว J ตัว เอ็น ที นะคะ แล้วก็เป็นตัว E นะคะ มีตั้งแต่ปี สิบแปด จนถึงปี ยี่สิบ กว่าๆเลยนะคะ ชอบถูกใจก็จัดได้เหมือนกัน บางคันเนี่ย อย่างคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ เป็นรถเก๋งแบบว่า ไซส์กลางๆ ขับขี่ในเมืองคล่องตัว แล้วก็ออกต่างจังหวัดชิล เพราะได้เครื่องพันห้านะคะ แล้วก็ด้วยขนาด body ตัวรถเนี่ยค่ะ ไม่ได้เล็กไป ไม่ได้ใหญ่ไป แน่นอนว่าขับในเมืองอ่ะโหชิลแน่นอนนะคะ เลทผ่อนชิลฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน ยังไงยังไงก็คุ้มนะคะ อันนี้เรายังไม่พ้นกับรถเก๋งผ่อนถูกๆนะคะ ใครที่อยากได้แบบรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เน้นผ่อนสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันจัดสองคันนี้ไม่มีผิดหวังนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Yaris ค่ายหลักใครที่ชอบค่ายหลักนะ ตัวนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตู และได้เป็นปี ยี่สิบ นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลทผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลย รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน สามพัน บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวโฉมสปอร์ตนะคะ ได้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อย แล้วก็ได้หน้าจอกล้องหลัง แล้วก็ตัวเบาะภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ถัดมาอีกหนึ่งคัน นี่ ใครที่แบบไม่ได้ fix ค่าย แต่ว่าอยากได้แบบ ผ่อนชิล ผ่อนชิล แล้วก็ประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์นะคะ Nissan Almera ได้ปี ยี่สิบ นะคะ ปี ยี่สิบ ได้ปีใหม่ในราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน ผ่อนแค่ ห้าพัน เลยนะคะ รายได้น้อย รายได้เยอะ ไม่ต้องห่วงซื้อได้จบแน่นอนนะคะนี่สองคันนี้แตกต่างกันยังไงก็คือ ค่ายหลักกับค่ายรองนะคะ แต่ว่าดีไซน์ทุกอย่างสวยการันตีโครงสร้างให้เหมือนกัน เดี๋ยวให้มาดูรถเก๋งไซส์ใหญ่กันหน่อยนะคะ อ่ะอย่างคันนี้ใครหา crv มานี่มานี่มานี่ นี่ใครหา crv นะ เรามีให้หนึ่งคันนะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อจัดมาให้แล้วนะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว อี เอส นะ ตัว อี เอส เป็นตัว โฟร์ wheel รถปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ราคาดีมาก หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ crv นั้นแนนเคยพาลูกค้าทำจบไปออกขับสี่เหมือนกัน ฟรีดาวน์ใช้แค่บัตรใบเดียว อนุมัติภายใน สามสิบ นาที แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทสำหรับคันนี้นะคะ ออปชันที่ได้มาก็จะมีในส่วนตัว อ่าหน้าจอกล้องหลังเรียบร้อยคือออปชั่นถือว่ามาเต็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น ห้า ที่นั่ง ใครที่ชอบ crv เน้น ห้า ที่นั่งตัว โฟร์ wheel นะคะ จัดคันนี้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในกริปโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะ ถัดมายังไม่พ้นค่าย Honda BRV เครื่อง พันห้าร้อย ตัว เอส วี นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสีเทาดำซึ่งเป็นสีที่แบบหายากนะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมเต็มใบแล้ว แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ให้ มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวแม็กก็จะได้เป็นแม็กอลลอย two-tone ตัดหน้าเงาแบบนี้นะคะนี่ ถือว่าออปชั่นนะคะภายนอกดีไซน์สวยหล่อดูแพง แต่ว่าราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่แล้วก็ภายในจะได้เบาะหนังคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้ มี push start ให้ ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ มีหน้าจอกล้องหลังแอร์ปรับออโต้ครบเลยนะออปชั่นถือว่ามาค่อนข้างครบนะ และที่สำคัญคือภายในกว้าง เหมาะกับรถครอบครัวขนาดไซส์เล็กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซื้อที่เดียวจบราคาไม่แรง เปิดท้ายได้ด้วย นี่เป็นไง ตัวนี้จะเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง ในราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จัดไปเลยพี่ BRV ยังไงยังไงก็คุ้มนะคะ มา เดี๋ยวถัดไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบเครื่องใหญ่มาหน่อยนะ แถบเนี้ย อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ น้อง Avanza เครื่อง พันห้าร้อย เกิดรุ่นตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย ที่ราคาถือว่าดีมากๆ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะสำหรับพี่ๆที่รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป แต่ว่าอยากได้ เจ็ด ที่นั่งในราคาย่อมเยา จัด Avanza ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน บอกได้เลยว่าภายในเนี่ยไม่ได้แคบอย่างที่คิดนะ ภายในสวยนะคะ มีหน้าจอกล้องหลังได้พวงมาลัย multi ได้แอร์ปรับออโต้นะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะคะ เบาะผ้านุ่มๆ ซื้อทีเดียวจบไปกันได้ทั้งครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะ rate ผ่อนชิลแค่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะนี่เป็นไงตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้จะมีเบาะทั้งหมด สาม แถว แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ สวยคุ้มค่าเกินราคาอย่างแน่นอนเนาะอ่ะถัดมา อยากขายมาก สองคันนี้ สำหรับ Corolla Cross นะคะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่แบบยอดฮิตยอดนิยมนะคะ บอกได้เลยว่าใครขับก็ดูดีมีภูมิฐานวันนี้มีให้เลือกทั้งสองสีนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ อย่างคันนี้สีขาวเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์ ห้าหมื่น โล คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็ม ด้านหลังประตูเตะเปิดได้นะคะ แล้วก็ท้ายเปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวมุก ได้ black top หลังคาดำไป มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีตาประทับมี toyota ครบรอบ หกสิบ ปีพอดีนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่น โล มีพวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction นะคะ มี cruise control ให้ได้ใช้ มีหน้าจอกล้องหลังพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ สวยคุ้มค่าเกินราคา คันนี้ป้ายแดงประมาณล้านกว่า วันนี้เอาไว้แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีหลังคาสลูปให้ด้วย สวยครบจบในคันเดียวนะคะ และที่สำคัญได้รุ่นท็อปเลยนะคะ รุ่นเต็มๆของเขาก็คือ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety อ่าเป็นตัวท็อปสุดในตารางและ แล้วก็ได้สีขาวหลังคาดำบอกเลยว่าหล่อสุดสามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งคันสำหรับสีดำอ่ะถ้าใครไม่ชอบสีขาวแต่อยากได้ Cross นะคะ จัดสีดำได้เหมือนกัน คันนี้ราคาจะเบาลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างเพราะเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันที่ตัวสีกับตัวปีรถแค่นั้นเองนะคะ คันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety เหมือนกัน ราคาแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ มีหน้าจอกล้องหลังให้เหมือนกัน มีสลูปให้เหมือนกันเบาะหนังปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็หน้าจอกล้องหลังใดๆครบเหมือนกัน ท้ายเตะเปิดได้เหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือคลังนะคะ สต็อกเก็บรถที่บริษัท thorauto สาขาหนึ่งนะคะนี่บอกเลยว่าการันตีความเนี้ยบความสวยทุกคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญออกรถที่เราไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะคะ แวะมาทำธุระแถวกรุงเทพสามารถแวะเข้ามาดูรถกันได้นะ บริษัทเราตั้งอยู่ตรงถนนสุวินทวงศ์เนาะอ่ะตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยอ่ะไม่พอนี่ลืมไปมีอีกสองคันไปไหมไป สำหรับกระบะนะคะ เมื่อกี้ให้ดูในส่วนของตัว Revo และเรามีสำหรับ isuzu D-Max ให้นะคะ D-Max ไม่ได้มีแค่นี้ เรายังมีทั้งแคปเตี้ยแคปสูง แล้วก็ สี่ ประตูตัวท็อปนะคะ อย่างตัว V-Cross แล้วก็ตัว สามจุดศูนย์ Z Patrick ตัวท็อป มีให้ได้เลือกเหมือนกัน แต่ว่าจอดอยู่สาขานู้นนะคะ เดี๋ยววันนี้พาดูคันนี้ก่อนไอ้อย่างคันนี้นะคะ เป็นแคปยกสูงได้เครื่อง สามพัน ตัว Z นะคะ ปี สิบเก้า ราคาดีแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือใครชอบที่เป็นแบบตัว โฟร์ wheel ตัวนี้ก็เป็นตัว โฟร์ wheel เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเกรดรุ่นตัวมิดได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime running light ให้นะคะโฉมหน้าหล่อปี สิบแปด ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ จะทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ เกรดรุ่นตัวมิด มีหน้าจอกล้องหลังแล้วก็เป็น สี่คูณสี่ ตรงปกเลย ราคาดีแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มได้เหมือนกันนะ ทั้งหมดนี้ก็อย่างที่บอกเลย รถสวยคุณภาพคัดเกรดมาให้แล้วนะคะ ชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนี่ยแล้วก็ทีมงาน thorauto ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ เน้นสวยและดีมีคุณภาพนะคะ thorauto จัดให้ได้ไม่มีผิดหวังนะคะ รถทุกคันคัดสรรมาแล้วอย่างดีนะคะ สามารถโทรมาจองออนไลน์ได้หรือจะ walk in หน้าร้านมาก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์รอติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ